โรงงานของเราเป็นโรงงานที่ ได้ใช้กระบวนการผลิตภายใต้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับเรียกว่าเป็น In Process CSR เราได้รับการจัดอันดับเป็นสมาชิก DJSI ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 ในกลุ่มอุตสาหกรรม Oil and Gas Refining and Marketing เราเป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติก เรามีโรงกลั่นน้ำมัน เรามีท่าเรือน้ำลึก เรามีโรงไฟฟ้า เรามีคลังน้ำมัน เรามีเขตประกอบการอุตสาหกรรม RPC วันนี้นอกจากโรงงานผลิต ทางด้านของเม็ดพลาสติกแล้วเนี่ยนะครับ เรายังเรียกว่าเรามี โรงงาน ในการที่จะผลิตคนสร้างคน ก็คือโรงเรียนนะครับ ที่เราเรียกชื่อว่า วิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC ความมั่นคงทางเศรษฐกิจย่อมจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีกำลังคนที่มีคุณภาพในการที่จะร่วมในการทำงานโกข้อที่ 8 นะครับ ก็คือ ความยั่งยืนที่เกิดจากการมีงานทำการจ้างงานในการที่จะร่วมในการที่จะพัฒนาด้วยศักยภาพของวิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC เรามุ่งหวังนะครับที่จะสร้างกำลังคน อาชีวะที่มีคุณภาพมีทักษะสูง รวมถึงในเรื่องของทักษะทางด้านของการสื่อสารทางด้านของภาษา เพื่อที่จะตอบโจทย์นักลงทุนนักธุรกิจกลุ่มธุรกิจไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มปตท.รวมไปถึงนะครับการลงทุนในพื้นที่ของ EC และยังรวมไปถึงแรงงานในภูมิภาคอาเซียนที่ทางกลุ่มปตท.ได้ไปร่วมลงทุน แล้วก็เรื่องของทีมงานบุคลากร ซึ่งผมมีความเชื่อมั่นว่าภายใต้นโยบายของบริษัท IRPC คณะกรรมการจะช่วยทำให้วิทยาลัยเนี่ยสามารถที่จะพัฒนายกระดับไปสู่อนาคตในการเป็นโมเดลอาชีวะสากลในระดับอาเซียนต่อไป วันนี้ IRPC นะครับเราเป็นองค์กรที่เดินมากว่า 40 ปี เราจะเป็นองค์กร 100 ปี ในอนาคตด้วยการยึดหลัก เรื่องของเป้าหมายที่ยั่งยืน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย IRPC นะครับมาถึงวันนี้ได้ก็ต้องเรียนว่าเราก็ได้ใช้หลักตามเป้าหมายในทุกๆด้านทางด้านการศึกษานะครับการสร้างแรงงานทางด้านเศรษฐกิจทางด้านของความร่วมมือทางด้านเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในการเรื่องน้ำอะไรต่างๆพวกนี้เรียกว่าได้อย่างครบถ้วน วันนี้ IRPC ได้ร่วมในการที่จะสร้างงานสร้างคน ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราจะร่วมขับเคลื่อนในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป บนสถาบันการศึกษาที่เรียกว่าวิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC หรือ IRPCT เป็นอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาตินะครับ